ส่งงานครับ Civic FC นะฮะ ล้อ 18 นะครับ ท่อใบหนึ่งนะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน E20 นะครับ ก็คันนี้เข้ามาจากโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างที่ล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินวาล์วใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ คันนี้จูนใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ ก็ FC มีเรื่องลิ้นหลี่นะฮะ ก็ปรับให้ครบๆนะครับ ปลดให้หมดแล้วนะฮะ อ่ะโอเค คันนี้มีท่อใบหนึ่งนะ ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเค มา speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D ไปเลย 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 ล้อ18ท่อใบ โอ้ย โอ้ยดีนะเบรกดี อ่ะ โอเคครับ ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FC เครื่อง1,800นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถบ้านนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ ก็คันนี้น้ำมัน E20 ล้อ18ท่อใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ พีจูนะฮะ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำแล้วก็พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลอง7ผมไม่ได้รับนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P จู Remap Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ทั้ง 3 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ Civic FC 1,800นะครับโปร 5,000 จูนน้ำมัน E20 ปลดลิ้นหลีให้ครบๆนะฮะ จูนได้ครบทุกระบบนะครับ ขอบคุณครับ